เหตุการณ์การชุมนุมเมื่อปี ห้าสาม นั้นยังไม่สงบ ในทางการเมืองประเด็นของชายชุดดำนั้นยังคงมีออกมาเล่นอยู่ต่อต่อเนื่อง อย่างพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านได้มีการจัดกิจกรรมแรลลี่ ซึ่งล่าสุดได้มีการจัดกิจกรรมที่วัดปทุมวนาราม และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และเป็นช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานั้น ทางพรรคประชาธิปัตย์เองได้มีการเปิดเวทีผ่าความจริง โดยมีการเปิดโปงที่มาและผู้บงการชายชุดดำ
นอกจากกิจกรรมของพรรคประชาธิปัตย์แล้วในการเปิดเวทีผ่าความจริงหรือว่าการจัดแรลลี่กิจกรรมหาชายชุดดำในส่วนของพรรคเพื่อไทยและกลุ่มเสื้อแดงเองก็มีการจัดกิจกรรมคล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยเปิดเวทีเปิดความจริงและในส่วนของคนเสื้อแดงก็จะมีการจัดกิจกรรมแรลลี่ตามหาคนใจหมาสั่งฆ่าประชาชน ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมโดยจะเป็นการแรลลี่เริ่มขบวนตั้งแต่ลานพระบรมรูปทรงม้าไปตามจุดต่างๆที่พรรคประชาธิปัตย์อ้างว่ามีชายชุดดำไม่ว่าจะเป็น บ่อนไก่ราชประสงค์และจะไปจบที่สวนลุมพินีในจุดที่พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงถูกยิงเสียชีวิต
การกิจกรรมแรลลี่ของชายชุดดำเพื่อเปิดโปงว่าใครเป็นชายชุดดำนั้นยังคงมีดำเนินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเวทีนอกสภา แต่ในขณะเดียวกันต้นเดือนหน้านี้แน่นอนว่าพรรคประชาธิปัตย์จะมีการเปิดศึกฟักฟอกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ซึ่งประเด็นเรื่องของชายชุดดำน่าจะมีการหยิบยกขึ้นมาพูดในสภา
ประเด็นของชายชุดดำนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่ต่างฝ่ายต่างนำมาโจมตีกันและเพื่อฟอกตัวเองให้ตัวเองถูกของทั้งสองฝ่ายแต่ระยะเวลาผ่านมา สองปีแล้วยังไม่มีใครทราบว่าชายชุดดำนั้นคือใคร